สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องกองปราบปลาและสวัสดีพี่น้องทองดา หรือจอมยุทธเสี่ยวหลงเปาครับ เช้านี้อากาศดีแจ่มใสครับ พามาชมทุ่งนาแสนสวยหลังจากพายุเข้าเมื่อคืนฝนตกหนักมากเลย ดูสิ ดูต้นข้าวผมสิ สวยมาก สวยจริงๆครับ บรรยากาศทุ่งนาตอนเช้าๆเดี๋ยวผมจะพาไปดูผลพวงจากพายุเข้าที่ตกหนักทั้งคืน ดูสิ น้ำนี่ไหลเลยนะ น้ำไหลดวไหลดวงเลย เป็นคลองอาดลาดเลยครับน้ำข้าวก็รู้สึกจะล้มหัวสักหัวขวมเลยนะ นี่เป็นข้าวพันธุ์ที่ยาวที่สุด และนี่คือข้าวพันธุ์ที่เตี้ยที่สุด จะไม่ล้มนะครับ เขาเอ่นว่าเขาเตี้ย เดี๋ยวผมจะพาไปเก็บปลาจากหลีที่ดักปลา เขาเรียกว่าหลีดักปลา สวยไหม สวยนะครับนะ คันแท้ก็ขาดจงโปงเจงเปงเลยนะ เดี๋ยวพาไปดู นั่นไงลี โอ้แม่เจ้า น้ำไหลดวได้ดวงอีกแล้ว ดูสิจะมีปลากันไหม โอ้โห แม่เจ้า ปลาเรามี ปูก็มา ปลาก็มี ดูสิครับ เรามีปลาอะไรบ้างโอ้ย เรามีปลาดุกตัวเขื่องเบ้อเลอเบ้อล่าโอ้ นี่ก็ปลาลูกคอกและปลาซิว ว้าย ตัวสำคัญเลยครับ อันนี้คือปลาคอครับ ตัวใหญ่เลยครับปลาคอ ปลาขาวมนก็มีนะ มีปลาขาวมนด้วย โอ้นี่คือปลาซิวอาว โอ้โห และปลาลูกคอ โอ้โห ปลาดุก อือหือส่วนนี้คือปูนา ดูสิ ปูนาตัวสวยมาก ดูสิครับบรรยากาศท้องทุ่งบ้านผม บ้านของคุณทองดา ว้าวอย่าขึ้นไปนะปลาดุกอย่าขึ้นไปนะ ลงมาสิ ลงมาสิ โอ้โห เดี๋ยวเราจะเก็บปลากันนะครับ อีกสักครู่ ผมจะเก็บปลา ทั้งปลาซิวอาว ปลาขอ ปลาดุก ปลาเข็ง สารพัดปลาจากหลีดักปลา นี่ไงล่ะ ผลงานของพายุที่น้ำไหลดั่วไหลดวง และนี่ไงล่ะ บรรยากาศท้องทุ่งบ้านนาของเรา สุขสบายใจ สวัสดีครับ